สวัสดีครับ แฟนๆกีฬาในกลุ่มของ Rebound ในวันๆครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นวาระพิเศษที่ช่วงหัวค่ำเนี่ยสองทุ่มครึ่งจะมี NFL ถ่ายทอดสดให้ได้ลุ้นกันนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างทางแจ็คสันวิลจากัวพบกับ Buffalo Bills ที่ Tottenham Hotspur Stadium นะครับ ผลงานที่ผ่านมา จากัวนั้น สถิติจริง และสู้แต้มต่อนั้นชนะ สอง แพ้ สอง ส่วน Buffalo Bills สถิติจริงสู้แต้มต่อก็เหมือนกันชนะ สาม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นะครับ โดยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ NFL ที่ว่า ทีมทีมหนึ่งเนี่ยจะเล่นในลอนดอนนั้นถึง สอง สัปดาห์ติด นั่นก็คือแจ็คสันวิลจากัวหลังจากที่ปราบทางแอตแลนตาฟอลคอนได้อย่างสะเด็ดน้ำเลยนะครับ แล้วก็ปักหลักอยู่ที่นั่นต่อ แต่เกมที่แล้วเนี่ยเล่นที่เวมบลีย์สเตเดียมนะครับ เอาชนะฟอลคอนไป ยี่สิบสามต่อ เจ็ด สถิติที่ลอนดอนของจากัวก็กลายเป็นชนะ ห้า แพ้ ห้า ก็ถือว่าเป็นทีมที่มาเล่นที่อังกฤษในเยอะที่สุดกว่าทีมอื่นๆใน NFL เป็นเท่าตัวเลยนะครับ พวกเขาจะมีแค่เปลี่ยนแปลงก็คือต้องย้ายโรงแรมแค่นั้นเองอะแล้วก็ได้วันจันทร์ได้พักนะครับ แล้วก็วันอังคารก็เริ่มกลับมาที่จะต้องซ้อมใหม่ ส่วน Buffalo Bills เองนะครับ นี่เป็นครั้งที่ สอง ที่ได้เล่น ที่อังกฤษ โดยหนที่แล้วเนี่ยตั้งแต่นู่นแล้วครับ ตุลาคมปี สองพันสิบห้า เล่นที่ Wembley Stadium ก็แพ้จากัวเนี่ยแหละครับ สามสิบสี่ ต่อ สามสิบเอ็ด แต่ฟอร์มล่าสุดของบิลในตอนนี้เนี่ย ร้อนแรงนะครับ ทุบไมอามี่ดอลฟิน สี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบ เลยนะครับ พวกเขาจะซ้อมอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับ จนกระทั่งถึง คืนวันพฤหัส แล้วก็ค่อยบินมาที่อังกฤษ ก็เรียกได้ว่าจะมีเวลาปรับตัวกับเวลาแล้วก็สภาพอากาศของทางอังกฤษนั้นไม่นานเท่าไหร่ แต่ฟอร์มของบิลในตอนนี้กำลังเข้าฝักเลยนะครับ เพราะว่าชนะมา สาม เกมติด แล้วจอช อัลเลน quarterback ของทีมนั้นกำลังร้อนแรงมาก เกมที่แล้วเนี่ยวิ่งวิ่งไปหนึ่ง touchdown แล้วก็ขว้างอีกสี่ touchdown นะครับ ได้รับเลือกให้กลายเป็นผู้เล่นเกมบุกยอดเยี่ยมแห่งสัปดาห์ของทาง เอ เอฟ ซี หนที่ สอง ในรอบ สาม สัปดาห์ ข่าวดีอยู่บ้างก็คือจะได้วอนมิลเลอร์นะครับ ตัวโจมตีที่เคยโด่งดัง พักยาวเกือบเป็นปีแล้วครับ น่าจะได้ลงสนาม เพราะเขาเริ่มกลับมาซ้อมแล้ว แต่จากัวได้ข่าวดีกว่าตรงที่ว่าจะได้สามตัวสำคัญกลับมา แท็กเกิลซ้ายแคมโรบินสัน แล้วก็ปีกนอกเซโจนส์ตัววิ่งย้อนจามาลแอกนิวนะครับ ทรงเกมจากัวนั้นมันดูดีขึ้นนะครับ อย่างทีมรับเนี่ยนัดที่แล้วได้มาถึงสาม turnover ใส่แอตแลนตา quarterback เทรเวอร์ลอเรนซ์เองก็อาจจะขว้างไม่หวือหวา แต่ก็ได้เป็นหนึ่ง touchdown แล้วก็วิ่งเองถึง แปด ครั้ง สี่สิบสอง หลาเลยนะครับ ปัญหาคือ down ที่สามนี่แหละ ที่แย่หน่อย เปลี่ยนได้เพียงแค่ สิบหก จาก ห้าสิบเอ็ด ครั้งในฤดูกาลนี้ อยู่อันดับ ยี่สิบเก้า จาก สามสิบสอง ทีมนะครับ หรือ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองอะ คู่นี้มันจะเป็นการสู้กันระหว่างจอช อัลเลนกับจอช อัลเลนด้วยนะ อัลเลนของจากัวเนี่ย สู้กับ quarterback อัลเลนของ Buffalo Bill เจอกันหนล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปรากฏว่าอัลเลนของจากัวนั้นเข้าไป sack แล้วก็ตะปบ fumble และ intercept หนแรกในอาชีพทำให้จากัวนั้นพลิกล็อกชนะ Buffalo Bill เก้าต่อ หก มาด้วยนะครับ ฟอร์มบิลเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาก็อย่างที่บอก พวกเขานั้นชนะอย่างต่ำๆเนี่ย ยี่สิบแปด แต้มมา สาม เกมรวด แล้วก็ชนะอย่างต่ำๆ หก แต้มมา สามสิบสาม จาก สี่สิบเอ็ด หนหลังสุดที่ชนะนะครับ หรือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ทีมรับเนี่ย อาจจะไม่ค่อยดี อยู่วิ่งไม่ค่อยเหนียว กองหลังก็มีปัญหาบาดเจ็บนะครับ ทาริเดสไวท์นั้นพักทั้งฤดูกาล คริสเตนเบนฟอร์ดตัวคุมปีกคนนึงก็อาจจะเล่นไม่ได้ เกรกรุโซตัวโจมตีก็อาจจะลงไม่ไหวเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามแจกัวก็วิ่งไม่ค่อยดีนะครับ ยังไม่ค่อยเชื่อเกมบุกของแจกัว จะได้เปรียบก็คือไอการที่ได้ปักหลักอยู่ที่กรุงลอนดอนนี่แหละ สถิติน่าสนใจก็คือเวลาแข่งกันที่นอกประเทศสหรัฐนะครับ โดยไม่นับจากัวนะครับ บอลต่อเนี่ย จะ กินแต้มนะครับ แล้วก็ชนะแข่งอยู่แล้วล่ะ ชนะไป ยี่สิบสี่ ต่อจาก สามสิบหก หนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแม้ว่าบิลเนี่ยจะเป็นทีมที่ชอบแพ้แบบโง่ๆนะครับ เหมือนตอนเปิดซีซั่นที่ไปโดนยอร์กเจสเล่นงานเนี่ย แต่ผมคิดว่าหนเนี้ยโควต้าแพ้แบบโง่ๆไม่น่าจะกลับมาเร็วขนาดนั้น ให้บัฟฟาโลบิลมีโอกาสจะชนะจากัวอย่างน้อยๆเนี่ยห้าคะแนนได้นะครับ นั่นคือความคิดเห็นเอามาฝากแฟนๆกีฬาในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับ